ครับ อันนี้คือลักษณะของ เนื้อขนุนพันธุ์ทองคีรีนะครับ จะมีสี เหลืองเข้มนะครับ ยวงใหญ่ เนื้อหนานะครับ เม็ดเล็ก เนื้อแห้ง รสชาติหวานปานกลางนะครับ เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพ เนื้อเขาจะเป็นขนุนที่มีลักษณะเนื้อแน่นทางสวนนะครับ ภูมิใจที่จะนำเสนอขนุนพันธุ์ทองคีรีนะครับ ให้กับท่านที่ ชอบทานขนุนนะครับ อันนี้คือขนุนที่เราผ่ามาดูขนาด แกนกลางเขานะครับ จะมีลักษณะเล็กนะครับ ดูซังนะครับ ซังน้อยมากเลยนะครับ ดูเนื้อเขาจะติดๆกันเลยนะครับ นะครับ ดู อันนี้คือขวดนะครับดูลักษณะ แกนกลางเขานะครับ กับ ยวงนะครับ